การถวายข้าว ถวายน้ำ อาหารหวานข้าว และจตุปัจจัยทยธรรม แด่พระภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม เราจะได้อานิสงส์ห้าประการคือ หนึ่ง อายุ ผู้มีอายุยืนยาว ไม่มีโรค ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ สอง วรรณะ ผู้มีวรรณะผ่องใส ย่อมเป็นที่ดึงดูดตา ดึงดูดใจ แลดูงามทุกวัย เหมือนอย่างมหาอุบาสิกาวิสาขานะ สาม สุขะ ได้ความสบายกาย สบายใจ ความแช่มชื่นเบิกบาน สี่ พละ ได้พละกำลังแข็งแรง และ ห้า ปฏิภาณ ได้ความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ อานิสงส์ทั้งห้าประการนี้จะเกิดกับเราทันที เมื่อได้ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะ ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนา มีความสุข มีความเจริญ แข็งแรงร่ำรวยตลอดไปทุกท่านเทอญ เจริญพร